ท่านนะครับ ก็ วันนี้ ถือว่าเป็นโอกาส สุดท้ายนะครับที่ได้มายืนพูด บนเวทีนี้นะครับ ในช่วงของการเป็นข้าราชการองค์การบริหารส่วน จังหวัด นะครับ ผมอยากจะ บอกกับ น้องๆข้าราชการ นิดหน่อยว่า ผมเอง อยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร 39 ปี องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี 2 ปี รวมเป็น 41 ปี ผมไม่เคยคิด ที่จะ ไปอยู่ที่หน่วยงานอื่น นะ ผมมีความภาคภูมิใจ ในนามของข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยนะฮะ การ เชื่อมั่น ในองค์กร นะ ผมถือว่าเป็น คุณสมบัติที่ดี ของข้าราชการ นะครับ หลายๆครั้งผมจะบอกกับ น้องๆนะ ในช่วงเวลาที่ไปอยู่ตามกองต่างๆนะ เรามีปัญหาอะไร ปรึกษากันก่อนปรึกษาผมปรึกษาหัวหน้าคนอื่นๆนะครับ เพื่อให้ได้ ข้อยุติ ข้อสรุป ภายในองค์กรของเรา นะนี่คือความเชื่อมั่นของผม นะ 41 ปี ที่ได้เริ่มต้นจาก ระดับหนึ่ง มาถึงปัจจุบันนะ ผมก็ต้อง ขอขอบคุณ ครูบาอาจารย์ ขอขอบคุณ อดีตผู้บังคับบัญชา ทุกๆส่วน ขอขอบคุณเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนข้าราชการทุกคน ที่ได้ช่วย ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำร่วมมือในการปฏิบัติงาน นะครับ เพื่อ พวกเราทุกๆคนนะฮะ ผม มีอะไรที่ ทำให้ บางท่านหรือหลายๆท่าน ไม่สบายใจนะครับผมก็บอกเลยว่าครั้งหนึ่งแล้วว่า ผมต้องขอโทษ นะครับ ผมไม่ได้ยึด ไม่ได้โกรธเคือง แต่ ต้องการให้งานสำเร็จนะครับ ส่วนหนึ่งส่วนใด ความดีความชอบทั้งหลาย นะครับ ผลการประเมินต่างๆที่ประสบความสำเร็จ ผมอาจจะเป็นเพียงผู้ แนะนำ นะพวกเราทุกคนให้ความร่วมมือปฏิบัติ จนกระทั่งประสบความสำเร็จ นะครับผมยกให้กับ พวกเราทุกๆคน ในส่วนของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ผมเองได้มีส่วนในการร่วมปฏิบัติงาน ตั้งแต่ปี 2535 นะเริ่มจากการเป็นผู้ช่วยเลขา นะแล้วก็มาเป็นเลขานุการสภามาเป็นอะไรจน กระทั่ง ได้เวลาสมควรผมก็ได้นำเรียนกับท่านประธานว่าขอ ให้น้องๆได้เรียนรู้นะครับในส่วนที่ในช่วงเวลาที่ผมได้ ยังให้คำแนะนำได้ นะครับอันนี้ก็คือส่วนตัวของผมเล็กๆน้อยๆนะครับ ในนามของ ผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้ ทั้ง6ท่านนะครับ ก็ อยากจะบอกว่า พวกเรา แค่หยุดปฏิบัติหน้าที่ราชการ นะครับ เรายังเป็น ชาวอบจ.อยู่ นะ ผมเองยังขอรับบำนาญนะหลายๆท่านอาจจะ ขอรับบำเหน็จหรือบำนาญก็แล้วแต่ท่านนะครับเพราะฉะนั้น พวกผมทั้ง6คนนะ ยังเป็นสมาชิกอบจ.ชุมพรอยู่ นะครับ มีอะไรที่ท่าน จะ ปรึกษาหารือ นะครับหรือ มีงานมีการต่างๆนะครับ บอกกล่าวไปถึงพวกเรา นะครับ ท่านมีอะไร ที่จะ ให้พวกเราช่วยเหลือนะครับ ยินดีทุกท่านยินดีเสมอนะครับ โอกาสหน้า ปีหน้า นะก็จะมี พิธีการอย่างนี้มีท่านใหม่ขึ้นมา ทำหน้าที่ นะครับ วันนี้ ผมทั้ง6คนก็ ขอให้พวกเรานะครับได้ตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ตามนโยบายของท่านนายกหรือตามกฎระเบียบนะ อย่าลืมนะฮะ ตามนโยบายภายใต้กฎระเบียบที่ถูกต้องนะครับ ขอฝากพวกเรา ได้ใช้ในการปฏิบัติงาน แล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จ ได้ขึ้นมายืนอยู่หน้าที่แห่งนี้ในปีหน้าหรือปีถัดๆไป ตามวาระของท่าน ขอ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรที่จะปรึกษาหารือยินดีครับ นะ
ขอให้พี่สามารถมีความสุขมากๆนะคะ กับพี่จิ๋มด้วย
ครับ ขอบคุณมากครับ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ พระเพนสวัสดีค่ะ พระเพนมีความสุขมากๆนะ
เช่นกันนะคะ ขอให้น้องยุ้ยจะมีความสุขความเจริญนะ ก้าวหน้าในทุกๆด้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะที่สองนะคะกองการศึกษา
ป้านีสวัสดี
จ้า
กองช่าง
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
นั่งได้เลยนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะให้รวยรวยเฮงเฮงๆน
เราจะมาเข้าพิธีการในวันที่รำ
มาเยี่ยมบ้างนะ
ะ
ตอนนี้ชุดหนึ่งนะคะ
คะ
จ้า
กำลังนั่งรำนะคะกำลังไหว้ขอคืนไหว้อวยพรเพื่อเสียทั้ง6ท่านค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขในช่วงบั้นปลายนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ไข่สวัสดีค่ะ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงนะพี่
ครับ
ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ อยากทำอะไรปะคะ
กลับไปทำสวนเหมือนเดิม
<laughs> สวัสดีค่ะ ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆเลย
ค่ะเช่นกันค่ะขอให้เจริญเจริญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง